สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่การอ่านพระคัมภีร์จำไหนหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พระธรรมกิจการบทที่ เจ็ด ข้อที่ สี่สิบสี่ถึงหกสิบ สเตเฟนยังคงเป็นพยานเล่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้า เขาบอกว่าบรรพบุรุษอยู่ในถิ่นทุรกันดารและก็มีเต็นท์สักขีพยานเต็นท์นัดพบหรือพลับพลาของพระเจ้า เขาได้อยู่ที่นั่นและดาวิดเขาปรารถนาจะสร้างพระวิหารแต่สำเร็จด้วยลูกชายของเขาคือโซโลมอน สเตเฟนก็ได้พูดถึงสิ่งที่คนอิสราเอลในอดีตได้ทำคือเขาหัวแข็งใจดื้อดึง หูตึงขัดขวางพระวิญญาณบริสุทธิ์บรรพบุรุษของเขาเป็นอย่างไร คนยิวอิสราเอลก็ยังคงเป็นอย่างนั้นในปัจจุบันในตอนสมัยสเตเฟนเขาจึงทนไม่ได้จึงลุกขึ้นเอาหินขว้างสเตเฟนเสียชีวิตในขณะที่สเตเฟนใกล้จะเสียชีวิตเขาก็บอกข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดอย่าถือโทษพวกเขาเพราะบาปนี้เมื่อสเตเฟนกล่าวอย่างนี้เขาก็สิ้นใจสเตเฟนเป็นสาวกแท้ของพระเยซูเขาเป็นเหมือนพระเยซูแม้กระทั่งเวลาที่เขาได้จากไปน้องครับขอให้เราเลียนแบบจากพระเยซูและดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างที่สเตเฟนได้เป็นเราจะดำเนินชีวิตนำคนมาถึงพระองค์มากขึ้นนั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ